หน่วยการเรียนรู้ ต้นไม้
สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูเพลงอีกแล้วสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูเพลงจะพาไปเรียนรู้ในหน่วยของ ต้นไม้นั่นเอง ว้าว สัปดาห์นี้เนี่ยคุณครูเพลงมีอะไรสนุกสนุกมาให้เด็กๆเรียนรู้กันบ้าง อยากรู้แล้วหรือเปล่าเอ่ย ถ้าอยากรู้แล้วแล้วก็ไปกันเลยค่ะ
คำคล้องจอง ต้นไม้ ต้นเอ่ย ต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งใบ และดอกผล มีราก มีลำต้น ให้ทุกคนได้ร่มเย็น กินน้ำเป็นอาหาร จะเบ่งบานให้เราเห็น แสงแดดก็จำเป็น ทุกเช้าเย็น หมั่นดูแล
เราไปดูส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะเด็กๆ
เด็กๆดูต้นไม้ที่คุณครูเพลงเอามาให้ดูสิคะ ต้นนี้นะคะ คือต้นมะเขือเทศ ส่วนประกอบก็จะมีใบ เด็กๆคิดว่าใบคือส่วนไหนของต้นนี้คะ นี่ไงอยู่ตรงนี้นั่นแหละค่ะ เรียกว่าใบ ส่วนต่อไปคือลำต้น เด็กๆคิดว่าลำต้นคือส่วนไหนคะ เก่งมากเลยล่ะค่ะ ก็คือตรงนี้นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าลำต้น ส่วนต่อไปผล เด็กๆคิดว่าตรงไหนคือผลของมะเขือเทศนะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ตรงนั้นนั่นเอง คือผลของมะเขือเทศ แล้วส่วนต่อไปก็คือดอกค่ะ เด็กๆมองเห็นดอกไหมเอ่ย ดูดีๆแล้วลองชี้ให้คุณครูดูหน่อยสิคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ นี่แหละค่ะคือดอก สุดท้ายคือราก ตรงไหนเอ่ยคือรากของต้นไม้นะ ถูกต้องแล้วตรงนี้นั่นเอง เก่งมากเลยล่ะค่ะเด็กๆ งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละส่วนของต้นไม้เนี่ยมีหน้าที่แล้วก็ประโยชน์อย่างไร ราก root root ราก เด็กๆดูลักษณะของรากสิคะ เห็นไหม โอ้โห เขามีเส้นใยยึดลงไปที่ดินค่ะ หน้าที่ของเขาก็คือยึดดินเอาไว้นะคะ ไม่ให้ต้นล้มลงนั่นเอง ทำให้ลำต้นเนี่ยตั้งอยู่ได้นั่นเอง แล้วก็ยังมีอีกหน้าที่หนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ คอยดูดซึมสารอาหารจากดินหรือว่าจากน้ำขึ้นมาหล่อเลี้ยงต้นไม้ของเขานั่นเองค่ะ ลำต้น trunk ลำต้น ลำต้นเนี่ยช่วยพยุงต้นไม้ให้ยืนอยู่ได้นะคะเด็กๆ แล้วก็มีหน้าที่สำคัญก็คือคอยลำเลียงสารอาหารขึ้นไปหล่อเลี้ยงต้นไม้ให้เขามีชีวิตอยู่รอดนั่นเองค่ะ แล้วก็ยังสะสมอาหารไว้ที่ต้นไม้ด้วยนะคะเด็กๆ ใบ leaf ใบ leaf ใบเนี่ยเขามีหน้าที่สังเคราะห์แสงนะคะ แสงแดดก็เป็นอาหารชนิดหนึ่งของต้นไม้นะคะเด็กๆ คอยสังเคราะห์แสงแล้วก็คายน้ำออกมา แล้วก็ยังมีหน้าที่หายใจด้วยล่ะค่ะ สังเกตดูสิคะว่าใบไม้เนี่ยมีลักษณะแบนๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมล่ะ แต่เด็กๆก็คงเคยเห็นต้นไม้ชนิดอื่นๆ บางทีก็ไม่ใช่สีเขียวนะ อาจจะมีสีแดงสีม่วง เพราะว่าต้นไม้มีหลายชนิดยังไงล่ะคะ ดอก flower ดอกก็มีหน้าที่สืบพันธุ์นะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าดอกไม้ส่วนมากก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันก็คือมีกลีบดอกแล้วก็มีเกสรแบบนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเกสรนะคะเขาก็จะทำหน้าที่ขยายพันธุ์ให้ดอกไม้เกิดขึ้นใหม่แล้วก็เจริญเติบโตค่ะ ผล fruit นี่ไงล่ะคะ ผลของต้นไม้ชนิดต่างๆ อย่างเช่นต้นนี้ก็คือลูกทับทิมนั่นเอง ในผลก็จะมีเมล็ดนะคะ ซึ่งเมล็ดเนี่ยเราก็จะนำไปเพาะค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกับต้นไม้ในโรงเรียนของเราก็คือผักสวนครัวของโรงเรียนเรานะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้เรียกว่าต้นกะเพราและใบกะเพราเอาไว้ทำอาหาร ผัดกะเพราผัดใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรได้ทุกอย่าง นี่คือผัดกะเพราจะมีรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ อันนี้คือต้นตะไคร้ ต้นตะไคร้ เอาไว้ทำต้มยำ ทำอาหารได้ อันนี้ต้นอันนี้เด็กๆน่าจะรู้จักกันนะคะ นี่คือต้นมะละกอ เอาไว้ทำส้มตำ จะใช้ลูกของมัน ใช้ลูกของมันทำอาหารนะคะ ส่วนใบกับต้นนี่รับประทานไม่ได้นะคะค่ะต่อมานี่คือ ต้นโหระพา อันนี้ก็เอาไว้กินกับเป็นผักเคียง กินกับลาบน้ำตก แล้วก็ใช้ทำกับข้าวได้ค่ะ อันนี้คือต้นแมงลัก กินแก้มกับพวกขนมจีน หรือกินแบบทำได้ทุกอย่างผัดก็ได้ผัดน้ำมัน กินกับน้ำพริก
อ๋อ กินส่วนใบนะคะ
กินใบนะคะ อันนี้เป็นพืชที่เราต้องรับประทานใบนะคะ
อ่ะกระเจี๊ยบ
ส่วนดอกกับลำต้นนี่เขาไม่นิยมรับประทาน
อ่า อ่า
ต่อมานี่คือต้นเรียกว่าต้นกระเจี๊ยบ เอาเมล็ดมัน อันนี้คือเมล็ดมันหรือบางคนก็อาจจะเรียกดอก เอาไปต้มทำน้ำนะคะ ไว้ต้มไว้ดื่มน้ำ น้ำจะออกสีแดงๆ ส่วนใบเขาไม่รับประทานได้ค่ะ แต่เขาใช้ทานยอดยอดของมัน ยอดของใบกระเจี๊ยบก็รับประทานได้ เอาไว้กินกับน้ำพริก ต่อมานะคะ นี่คือต้นนักเรียนน่าจะรู้จัก คือต้นมะเขือเทศค่ะ
ว้าว
ต้นมะเขือเทศก็คือเอามาทำส้มตำเอามา
เอาลูก
เอา
ลูกสีแดง
ลูกของมันมาใส่ส้มตำลูกตอนดิบ
อันนี้ลูกลูกสีเขียวนี้ยังกินได้ยังคะ
ตอนดิบมันจะเป็นสีเขียวนะคะ
อ๋อ
ถ้ามันแก่แล้วมันจะสีส้มออกส้มอมแดง เอาไว้ใส่ส้มตำหรือไม่ทำได้สารพัดใส่ข้าวผัดใส่สลัดกินสดก็ได้กินสุกก็ได้
สลัด
อันนี้คือมีประโยชน์มาก ต้นมะเอ่อต้นมะเขือเทศ อันนี้มีประโยชน์มาก
คุณครูเพลงมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆทายค่ะ เด็กๆฟังแล้วก็ลองทายดูนะ ว่าคือต้นไม้อะไร
ต้นไม้อะไรเอ่ย ชาวนาชอบปลูก เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ออกรวงแล้วเกี่ยวขึ้นลาน เลี้ยงคนทั้งบ้านทั้งเมือง ต้นอะไรนะ เด็กๆดูตรงเงาสีดำๆสิคะ เอ๊ะ คุ้นๆไหมนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย ต้นข้าวนั่นเองค่ะ ข้อต่อไป ต้นไม้อะไรเอ่ย ลำต้นเป็นปล้อง รสหวาน ชาวไร่ปลูกส่งโรงงาน ผลิตน้ำตาลให้คนกิน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ต้นอะไรนะ เฉลย ต้นอ้อยนั่นเองค่ะ ใครทายถูกบ้าง อย่าลืมปรบมือให้ตัวเองด้วยนะ เก่งมากๆเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้สนุกมากเลยใช่ไหมล่ะ ได้รู้ทั้งส่วนประกอบของต้นไม้ แล้วก็ได้ไปดูรอบๆโรงเรียนของเราด้วยว่ามีต้นไม้อะไรกันบ้าง สำหรับภารกิจหรือว่างานที่มอบหมายให้เด็กๆสัปดาห์นี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้น หรือว่าถ้าบ้านไหนมีต้นไม้อยู่แล้วเนี่ย ก็ให้ดูแลรักษาต้นไม้ของเราอย่างเช่นการรดน้ำต้นไม้ หรือว่าพรวนดินนะคะ แล้วก็บันทึกความทรงจำลงไปในกระดาษนะคะ เด็กๆวาดรูปต้นไม้ของตัวเอง แล้วก็เขียนให้คุณครูด้วยนะว่าคือต้นอะไร แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปวิดีโอส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มของคุณครูนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ทั่วไปก็พูดแบบนี้ครับ บีบแต่ตลอดเวลานะครับ ก็สามารถเข้าเล่นได้เลยนะครับ ก็ ซื้อบัตรสมัยต้นไม้นะครับ